สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการตีฆ้องร้องป่าวนะคะ เราพบกันเป็นประจำค่ะ ทุกๆวันอังคารถึงวันพฤหัสบดีเวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกานะคะ ก่อนที่เราจะไปเปิดสายให้คุณผู้ชมโทรเข้ามาปรึกษากับวิทยากรรับเชิญของเรานะคะ ตอนนี้เองเนี่ยนะคะดิฉันมีเรื่องราวเกี่ยวกับกลุ่มขบวนการที่เรียกได้ว่าเป็นขบวนการที่ช่วงระยะหลังๆมานี้นะคะคุณผู้ชมอาจจะไม่เห็น ความสำคัญของกฎหมายเท่าไหร่ เพราะว่าแม้แต่ผู้ที่รักษากฎหมายอย่างตำรวจเองก็ไม่เกรงกลัวเลยนะคะขบวนการนี้นะคะเขาเรียกกันว่าขบวนการทวงหนี้นอกระบบ หรือเขาตั้งฉายาการให้ว่าเป็นแก๊งหมวกกันน็อกนี่แหละค่ะวันนี้รายการตีฆ้องร้องป่าวของเราในช่วงนี้เดี๋ยวเราจะพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของการสกัดหนี้นอกระบบนี้กันก่อนนะคะก่อนที่จะไปปรึกษากับวิทยากรรับเชิญของเรานะคะซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็พยายามที่จะเข้าไปสกัดเรื่องราวของขบวนการหนี้นอกระบบอยู่บ่อยครั้งแต่ว่าพฤติการนี้เองเนี่ยนะคะทางเจ้าหน้าที่เองก็บอกว่าเป็นแก๊งอาชญากรรมที่มีการทวงหนี้เนี่ยสารพัดรูปแบบนะคะตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็นการประทุษร้ายลูกหนี้ต่อหน้าผู้คนในที่สาธารณะ ไม่ว่าจะเป็นกลางตลาดนะคะบางรายเนี่ยร้ายหน่อยก็ไปยิงปืนขึ้นฟ้าไม่ก็เอาระเบิดขวดไปปาหน้าบ้านลูกหนี้ก็มีนะคะคุณผู้ชมบางรายเนี่ยถึงขั้นบังคับให้ลูกหนี้หรือว่าคนในครอบครัวนะคะไม่ว่าจะเป็นบุตรหลานของลูกหนี้เนี่ยไปร่วมหลับนอนด้วยเพื่อที่จะ แทนการชำระหนี้นะคะหรือว่ามีบ้างเนี่ยที่ถูกบังคับให้ไปค้ายาเสพติดหรือว่าก่ออาชญากรรมเพื่อใช้หนี้แต่หนักไปกว่านั้นค่ะคุณผู้ชมบางรายถึงขนาดถูกบังคับให้ชดใช้หนี้ด้วยการสละอวัยวะโอ้โหอาจจะดูว่าเดี๋ยวนี้มีกันถึงขนาดนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นการบังคับให้สละไตหรือว่าดวงตาเพื่อนำไปขายแลกเงินนะคะให้แก่ผู้ที่รอเปลี่ยนถ่ายอวัยวะนั่นเองนะคะจนกระทั่งเรื่องราวของความเลวร้ายที่สุดของเจ้าหนี้นอกระบบบางรายเนี่ย บอกว่าสามารถใช้เงินเนี่ยนะคะ ไปติดสินบนให้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐด้วยนะคะมีรายงานออกมาแบบว่าบอกมาแบบนี้นะคะรวมไปถึงการประพฤติตัวเนี่ยนะคะไปข่มขู่ทวงหนี้หนักหนาไปถึงขั้นฆ่าลูกหนี้ทิ้งเลยก็มีเพื่อบอกว่าโหประกาศศักดาว่าอย่ามาทำอย่างนี้อย่าเบี้ยวอีกนะคะนี่เป็นภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่เป็นแฟ้มข่าวนะคะที่ได้นำมาประกอบ เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ นี่แหละค่ะ หมายถึงบ้านของลูกหนี้แก๊งทวงหนี้นี่แหละไปทวงหนี้เขานะคะ ก็มีการออกมาแบ่งประเภทของการเป็นลูกหนี้นอกระบบเนี่ย บอกกันว่ามักจะเกิดมาจากสองสาเหตุใหญ่ๆด้วยกันสาเหตุแรกนะคะบอกว่าจะเป็นเพราะว่าคนเราเนี่ยจะเดือดร้อนจำเป็นที่จะต้องใช้เงินก้อนใหญ่ๆอาจจะนำไปใช้ลงทุนค้าขายเพื่อที่จะหาเลี้ยงชีพหรือว่านำไปใช้ในการรักษาความเจ็บป่วยนะคะหรือบุคคลในครอบครัวเองอาจจะ เจ็บป่วยจำเป็นที่จะต้องใช้เงินก้อนนี้หรือว่าบางรายเนี่ยที่ไม่สามารถที่จะพึ่งการกู้ยืมที่ถูกกฎหมายจากสถาบันการเงินในระบบเพราะว่าอาจจะไม่มีหลักทรัพย์หรือว่าบุคคลค้ำประกันให้นะคะกับอีกสาเหตุหนึ่งก็คือเรื่องของการทำตัวสุรุ่ยสุร่ายฟุ่งเฟ้อไม่รู้จักใช้ชีวิตพอเพียงนี่นะคะก็อีกเป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะคะ การก่อหนี้นอกระบบนะคะระบบแรกเนี่ย ก็ยังจะพอที่จะมีคนเห็นใจอยู่หรือว่ายินดีที่จะหยิบยื่นความช่วยเหลือแต่การไปก่อนหนี้นอกระบบแบบหลังที่บอกว่าโอ้โหสุรุ่ยสุร่ายไม่รู้จักใช้ชีวิตพอเพียงเนี่ยนะคะนอกจากจะหาใครมาเห็นใจไม่ได้แล้วหรือว่าหาคนช่วยเหลือแล้วยังอาจจะถูกสมน้ำหน้าด้วยซ้ำนะคะในสังคมปัจจุบันนี้ เมื่อไม่นานมานี้ค่ะคุณผู้ชมทางศาสตราจารย์ดอกเตอร์พระพรหมบัณฑิตนะคะท่านเจ้าคณะภาคสองของเจ้าอาวาส ขออภัยค่ะเจ้าอาวาสวัดประยูรวงศาวาสนะคะและอธิการบดีมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยท่านก็ได้รับนิมนต์ไปบรรยายในหัวข้อเรื่องของความสุขบนวิถีพอเพียงนี่แหละค่ะในโอกาสที่กระทรวงยุติธรรมเนี่ยตอนนี้เองถือได้ว่ากำลังเร่งใส่เกียร์เดินหน้าเลยทีเดียวหวังที่จะแก้ปัญหาเรื่องหนี้นอกระบบอย่างเต็มรูปแบบนะคะท่านเจ้าคุณเองเนี่ยท่านก็ได้เปิดประเด็นด้วยการยกพฤติกรรมการเปรียบเทียบระหว่างคนไทยกับต่างชาติไม่ว่าจะเป็นไต้หวันฮ่องกงและคนสิงคโปร์นะคะบอกว่าในภาพรวมท่านก็บอกว่าท่านลองสังเกตทั้งคนไทยฮ่องกงและสิงคโปร์นะคะโดยเฉพาะที่เป็นวัยรุ่นมักจะนิยมใช้สินค้าแบรนด์เนมยี่ห้อดังชอบใช้ชีวิตหรูหราแล้วก็ฟุ่มเฟือยนะคะผิดกับคนไต้หวันในภาพรวมทั้งที่เขาเป็นคนมีเงินหรือว่ามี คนมีฐานะทางเศรษฐกิจนี่แหละ ดีกว่าบ้านเราด้วยซ้ำแต่กลับมีความรู้สึกพอเพียงหรือว่าเจียมตัวรู้จักอดออมนะคะท่านเจ้าคุณเองท่านก็ได้วิเคราะห์ว่าอาจเป็นเพราะคนไต้หวันส่วนใหญ่นะคะตระหนักดีว่า อยู่ในสถานะและดินแดนที่อาจจะมีมหาอำนาจของโลกอย่างจีนเป็น คู่กัดกันอยู่แล้วเนี่ยนะคะ ดูจากครั้งหนึ่งไต้หวันเนี่ยนะคะเคยเป็นสมาชิกในสหประชาชาติแต่ในที่สุดก็ถูกจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยซึ่งเป็นมหาอำนาจเนี่ย บอกว่าจีนเนี่ยมีเพียงประเทศเดียวยิ่งใหญ่เท่านั้นกระทั่งในที่สุดไต้หวันก็ถูกบีบให้ออกจากการเป็นสมาชิกของสหประชาชาติเรื่องนี้เองท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์พระพรหมบัณฑิตเจ้าคณะภาคสองเจ้าวัดเจ้าวาดวัดประยูรวงศาวาสนะคะท่านก็ได้เสนอแนะวิธีการมาบอกว่าในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่ประเทศไทยเราเนี่ยเกิดเศรษฐกิจฟองสบู่ เราต้องไปกู้เงินจากต่างชาติหรือว่า ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยนะคะมาค้ำประกันประเทศ ในเรื่องนี้อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เศรษฐกิจบ้านเราหลังจากนั้นดีขึ้นมาเรื่อยๆหรือว่าถดถอยลงไปท่านก็บอกว่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ไปเปรียบเทียบกับประเทศไต้หวันแล้วประเทศไต้หวันเองเนี่ยเขาก็เกิดฟองสบู่แตกขึ้นมาเช่นกันก็ยอมยากลำบากก็ไม่อยากที่จะไปขอความช่วยเหลือจากใครผิดกับประเทศเราที่ไปกู้เงินของต่างชาติท่านเปรียบเปรยมาแบบนี้นะคะบอกว่าชาวไต้หวันเนี่ยก็ไปปลูกฝังลูกหลานของตนให้รู้จักเสงี่ยมเจียมตัวแล้วก็รู้จักอดออมนี่เป็นวิธีอย่างหนึ่งที่จะหลีกเลี่ยงที่จะไปกู้เงินนอกระบบนะคะท่านก็บอกมาแบบนี้ท่านเจ้าคุณเองก็ยกธรรมะนะคะขึ้นมาเปรียบเปรยบอกว่า ยามที่ชีวิตคนเราเนี่ยใกล้พบกับความวินาศความรู้สึกนึกคิดของเราเนี่ยมักจะอาจจะมีการ คิดอาจจะหิวโซจนหน้ามืดหรือว่าไม่สนใจว่าที่จะไปเปรียบเทียบกับใครหรือยังไงอาจจะถูกสังคมเนี่ยหล่อหลอมด้วยความรู้สึกต่างๆเนี่ยต้องปลูกฝังให้เด็กไทยเองหรือว่าสังคมเนี่ยเห็นแก่ การประหยัดอดออมแล้วก็ยอมรับความเป็นจริงนะคะไม่ก่อหนี้ไม่ฟุ้งเฟ้อนี่แหละคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับสังคมในปัจจุบันนี้นะคะนี่เป็นเรื่องราวเคล็ดลับอย่างหนึ่งเรื่องราวเกี่ยวกับกฎหมายเกี่ยวพันกันแน่นอนค่ะเพราะว่าเรื่องของหนี้นอกระบบนี้มันอันตรายจริงๆไม่ว่าจะเป็นการทวงแบบโหดร้ายการทวงแบบผิดกฎหมายต่างๆหรือว่าในปัจจุบันถึงแม้ว่าจะมีการควบคุมเรื่องราวของการทวงหนี้ขึ้นมานะคะแต่ว่านั่นเป็นหนี้ที่ถูกกฎหมายแต่ตอนนี้เองต้องระมัดระวังให้ดีกันในเรื่องของหนี้นอกระบบนี่นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าเราจะมาเปิดสายคุณผู้ชมโทรเข้ามาปรึกษาวิทยากรรับเชิญของเรานะคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์วีรศักดิ์อนุสนธิวงศ์นะคะเดี๋ยวเปิดสายคุณผู้ชมโทรเข้ามาปรึกษาอาจารย์สักครู่เดียวค่ะ